คดีนะครับของน้องแตงโมเองเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นนะครับความหมดสิ้นนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจกับองค์กร นะครับของหน่วยงานยุติธรรมทั้งหมดขบวนการยุติธรรมก็คือประชาชนนะครับไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาไม่เชื่อใจกับขบวนการยุติธรรมของประเทศไทย มันสะท้อนออกมาให้เห็นแบบนั้นจริงๆ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าขนาดตอนนี้นะครับคดีของน้องนะครับสำนวนส่งสู่ศาลไปแล้วเนี่ยประชาชนยังตั้งข้อกังขาและมีข้อกังขาเยอะแยะมากมาย ด้วยเหตุผลเพราะว่านะครับขบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมัน เหมือนกับประชาชนตอนนี้คิดว่าขบวนการยุติธรรมของประเทศไทย มันไม่ใช่ขบวนการยุติธรรม มันไม่ใช่ขบวนการของยุติธรรมของทุกๆคน มันเป็นขบวนการยุติธรรมเพื่อคนรวยคนมีอำนาจเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ประชาชนคิดตอนนี้ ต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนคิดตอนนี้ เพราะอะไรครับ เพราะจริง ๆ แล้วถ้าถามว่าวันนี้นะครับ การที่ ประชาชนคนหนึ่งจะได้รับความยุติธรรมเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว หรือเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยนะครับ ประชาชน ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองได้ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยตาม ประเทศต่างๆเนี่ยที่เขาพัฒนาแล้ว แล้วเขามีความยุติธรรมที่สุดๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยจะเป็นคนทวงความยุติธรรมให้กับคนที่เสียชีวิต ไม่จำเป็นจะต้องญาติจะต้องมาทวงเองเลยนะครับเจ้าหน้าที่รัฐจะเป็นคนทวง เพราะเจ้าหน้าที่รัฐจะเป็นคนหาข้อมูลสืบหาหลักฐาน เอาข้อมูลทุกอย่างรวบรวมหลักฐาน เพื่อจะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับรวบรวมย้ำนะครับว่ารวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างที่มีแล้วเอาเข้าสู่สำนวน เพื่อทำการนะครับวิเคราะห์แล้วก็เอาข้อมูลนั้นนะครับส่งสู่ศาลเพื่อให้ศาลนะครับตัดสินว่าใครผิดหรือถูก คนที่กระทำความผิดก็จะได้รับการลงโทษ เอาทุกอย่างนะครับ เอาทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยเข้าสำนวน ไม่ใช่แค่เอาบางอย่างเข้าสำนวน แต่ประเทศไทยทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ เจ้าหน้าที่รัฐ หรือคนที่อยู่ในขบวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยซึ่งเป็นต้นน้ำของความยุติธรรม ขบวนการยุติธรรมเนี่ย ใช้วิธี เอาบางอย่างเข้าสำนวน ไม่เอาบางอย่างเข้าสำนวน เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ เอาพยานตรงนี้เข้าสำนวนก็ได้ ไม่เอาพยานตรงนี้เข้าสำนวนก็ได้ มันจึงไม่ได้เกิดความยุติธรรม มันจึงเป็นข้อกังขาเหมือนกับคดีของน้องตอนนี้ ที่หลาย ๆ คนก็สงสัยว่าทำไมไม่เอาข้อมูลนี้เข้าสำนวน ทำไมถึงจะเอาข้อมูลนี้เข้าสำนวน มันจึงเป็นที่มาของความไม่เชื่อไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่เชื่อมั่นศรัทธาขบวนการยุติธรรม เพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยไม่ได้ต้องการทำความยุติธรรม แต่ใช้วิธีที่ใช้ช่องโหว่ของกฎหมายเนี่ยช่วยพวกพ้องช่วยคนมีเงิน ช่วยคนมีอำนาจรับสินบน เพราะอะไรครับอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นขบวนการยุติธรรมที่ถูกต้องเจ้าหน้าที่รัฐจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างที่มีแล้วเอาเข้าสำนวนทั้งหมดนะครับแล้วให้ศาลเป็นผู้ตัดสินว่าใคร เป็นผู้กระทำความผิดคนนั้นกระทำความผิดหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถพูดได้แต่เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องเป็นคนทวงความยุติธรรมให้กับผู้ที่เสียชีวิตแต่ทุกวันนี้อย่างที่เราเห็นว่าประเทศไทยที่มีอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเพราะเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้อยากจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่อยากจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้อยู่ที่ดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนเท่านั้นมันจึงเป็นที่มาของขบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวขบวนการยุติธรรมที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธากับขบวนการยุติธรรมไทยและที่สำคัญคดีของน้องเนี่ยเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแน่นอนครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับไม่ได้ทำตรงไปตรงมานะครับมีข้อมูลหลายๆอย่างที่มันไม่ตรงตามและไม่มีข้อมีและมีข้อมูลหลายๆอย่างไม่ได้เอาเข้าสำนวน เพื่อให้น้องได้รับความยุติธรรม แต่อย่างที่บอกว่าญาติเองเนี่ยก็สามารถที่จะทวงความยุติธรรมก็คือหาข้อมูลหรือหาหลักฐานอะไรเงี้ยเพื่อจะไปต่อสู้นะครับหรือเพื่อจะเอาไปช่วย น้องแต่คดีของน้องก็อย่างที่เราเห็น ญาติเองก็ไม่ได้สนใจที่จะทวงความยุติธรรมให้กับน้องอีก มันจึงเป็นที่มาทั้งหมดถึงได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาอยู่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคดีของน้องก็คงจะต้องเป็นไปตามนั้นนะครับอย่างที่เราเห็นเพราะอะไรครับเพราะวันนี้นะครับการที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยความยุติธรรมข้างในประเทศไทยไม่มีความยุติธรรมข้างในประเทศไทย ไม่มีอยู่แล้ว นะครับไม่มีนะครับไม่มี ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับผมนะผมบอกเลยว่าความยุติธรรมนะมีครับมีความยุติธรรมมีแต่เราต้องเป็นคนเรียกร้องเองเราจะหวังพึ่งภาครัฐนะครับว่าให้ภาครัฐทวงความยุติธรรมให้กับเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้สำหรับประเทศไทยณเวลานี้ นะครับต้องบอกเลยว่าณเวลานี้นะครับความยุติธรรมให้ภาครัฐเนี่ยเป็นคนมาดูแลมาอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้เราต้องเป็นคนขนขวายเองเราต้องเป็นคนไขว่คว้าเองเราต้องเป็นคนดำเนินการเองเราต้องคนเป็นคนวิ่งหาเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ต้องการเราก็จะไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะ ถ้าเราต้องการความยุติธรรมเราต้องเป็นคนเรียกร้องเองเราต้องเป็นคนวิ่งหาเองเราต้องเป็นคนไขว่คว้าเองอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดขึ้นกับเราเนี่ยแน่นอนครับเราได้รับความยุติธรรมแน่เหมือนกับหลายๆคดีตอนนี้เห็นปะฮะว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้ววิ่งหาประชาชนด้วยกันนะครับแล้วก็สู้ออกมาด้วยกันเนี่ยก็จะได้รับความยุติธรรมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการความยุติธรรมทุกอย่างมันก็จบถ้าเรายอมก้มหัวให้กับคนมีเงินมีอำนาจก้มหัวให้กับคนที่ มีอำนาจทั้งหมดตอนนี้เราก็จะอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเราเราอย่าหวังพึ่งหน่วยงานรัฐไม่ได้และหน่วยงานรัฐเองนะครับตอนนี้อยากจะทำการประชาชนนะครับอย่างพวกเราเนี่ยต้องการปฏิรูปขบวนการสืบสวนสอบสวนเพื่อให้นะครับความยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายแต่เจ้าหน้าที่รัฐเองนะครับ ห่วงอำนาจตัวเองห่วงอำนาจตัวเองพยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ตัวเองจะลดอำนาจลงไปทำให้ ตอนนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดความยุติธรรมกับประชาชน ขบวนการสืบสวนสอบสวนที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับต้องทำการไม่ใช่สอบสวนเบ็ดเสร็จเบ็ดขาดฝ่ายเดียวทุกวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทำไมประชาชนถึงไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาขบวนการสืบสวนสอบสวนเพราะว่าขบวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นก็คืออยู่ที่เจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนสอบสวนเท่านั้น พนักงานสอบสวนสอบสวนเนี่ยพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้จะไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้จะเอาพยานตรงไหนก็ได้เอาพยานหลักฐานก็ได้จะสืบแบบไหนก็ได้จะไม่สืบแบบไหนก็ได้อยู่ที่พนักงานสืบสวนสอบสวนเลยเบ็ดเสร็จเบ็ดขาดอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนจะทำให้สำนวนคดีไปทางไหนก็ได้ไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้ไปทางตรงก็ได้หรือไปทางไหนก็ได้จะช่วยผู้ต้องหาก็ได้จะช่วยผู้เสียหายก็ได้นะครับจะรับสินบนก็ได้จะช่วยผู้มีอำนาจก็ได้จะช่วยคนมีเงินก็ได้มันอยู่ที่พนักงานสืบสวนสอบสวนอย่างเดียวว่าจะทำให้ไปทางทิศทางไหนมันคืออำนาจเบ็ดเสร็จ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยหน้าที่ของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่ในคดีย้ำนะครับรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่ในคดีแล้วเอาเข้าสำนวนนะครับเอาเข้าสำนวน ดุลยพินิจในการตั้งข้อกล่าวหาหลังจากนั้นส่งให้อัยการอัยการตรวจสอบทั้งหมดแล้วส่งให้กับศาล พิจารณาตัดสินว่าใครผิดหรือใครถูกแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ทุกวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเป็นคนคัดว่าจะเอาอะไรเข้าสำนวน ให้คดีไปทางไหนก็ได้ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตั้งข้อกล่าวหาไว้ ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาไหนก็เอาพยานหลักฐานทุกอย่างนะครับสนับสนุนในข้อหาที่ตัวเองตั้งมันจึงเป็นช่องโหว่ของกฎหมายแล้วที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเราเจอพยานหลักฐานอื่นหรือญาติเจอพยานหลักฐานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปให้เจ้าหน้าที่สอบสวนสอบสวนสืบสวนสอบสวนแต่ถ้าเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไม่เอาเข้าสำนวนก็ได้ มันจึงเป็นที่มาของความไม่ยุติธรรมไงครับ วันนี้นะครับเราต้องทำการเปลี่ยนแปลงขบวนการสืบสวนสอบสวนโดยนะครับพนักงานสืบสวนสอบสวนต้องเอาทุกอย่างเข้าสำนวนให้หมดห้ามใช้ดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนเอาอะไรเข้าก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าก็ได้ทุกอย่างที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีที่เกิดขึ้นต้องเอาทุกอย่างเข้าสำนวน ที่สำคัญนะครับต้องให้หน่วยงานอื่นเข้ามาทำการสืบสวนสอบสวนควบคู่ไปด้วยในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดไม่ใช่วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมอย่างเดียวแล้วเอาอะไรเข้าก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าก็ได้ต้องให้หน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วให้ภาคประชาชนเข้ามาสามารถตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อมีข้อสงสัย มันถึงจะยุติธรรมกับประชาชนแต่ตอนนี้การปฏิรูปตอนนี้ ประชาชนต้องการแต่เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนหรือตำรวจเองพยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดตรงนี้เพราะเดี๋ยวตัวเองจะหมดอำนาจมันจึงทำให้ความยุติธรรมของประชาชนไม่ได้เกิดวันนี้พวกเราทุกคนต้องมาช่วยกันนะครับทวงความยุติธรรมตรงนี้กลับมาคืนสู่พวกเราทุกคน